สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกชาวเรียวโกะทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เอาคลิปสำหรับงานรอกตีเหยื่อปลอมนะครับ รอกเบสทรงหยดน้ำต่างๆนะครับ จะเป็นไดว่าชิมาโน่นะครับ หรือรอกค่ายจีนต่างๆนะครับ สามารถใส่กับตัว handle คาร์บอนตัวชุดนี้ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวรีวิวให้ดูนิดนึงนะครับ ตัวแขนชุดนี้นะครับ จะเหลืออยู่สองสีนะครับ มีสีเขียวกับสีม่วงนะครับ หน้าตา knob ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะ เป็นชุดแต่งนะครับ เป็นแขนคาร์บอนหนาๆเลย แข็งแรงนะครับ ส่วน accessory เพิ่มเติมนะครับ ก็จะมีบูทนะครับ บูทสำหรับรอง ตรงในส่วนนี้นะครับ อ่า ตรงในส่วนนี้สามารถลองเข้าไปด้านในนะครับ เพื่อที่จะใส่กับขารอกแกนรอกได้นะครับ ก็คือตัวแกนนะครับ มันจะมีสอง สองขนาด ขนาดเล็กกับขนาดใหญ่นะครับ ก็คือจะมีบูทกับไม่ต้องใส่บูทนะครับ อ่า จบไปนะ ส่วนฝาตัวนี้นะครับ เหมือนกัน มันจะมีฝา อ่า รู้สึกจะสองไซส์นะ ตัวนี้จะเป็นสองไซส์นะครับ ฝาเกลียวเล็ก รูเล็กนะครับ กับฝาเกลียวรูใหญ่นะครับ ตัวนี้จะมีขนาดความแตกต่างของรู diameter ด้านในนะครับ ตัวชุดนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีเป็น plate lock นะครับ สามารถใส่ไดว่ากับชิมาโน่บางรุ่นได้นะครับ รุ่นที่ว่าเป็น Stradic นะครับ ที่ว่าเป็นเป็นตัวปรับปรับเบรกนะครับ แบบ Stradic ทั่วไปนะครับ ก็ใส่แขนตัวคาร์บอนตัวนี้ได้นะครับ หากใครสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามกับทางบริษัท ที อาร์ วาย Fishing Tackle จำกัดได้นะครับ หรือตัวแทนจัดจำหน่ายสินค้าเรียวโกะได้เลยนะครับ มีอยู่สองสีนะครับ ณ ตอนนี้นะครับ มีสีเขียวกับสีม่วงนะครับ โอเค วันนี้ก็คลิปสั้นๆนะครับ เอามารีวิวให้เพื่อนๆสมาชิกดูเล็กน้อยนะครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ